สีของบ้านเนี่ยส่งผลกับอารมณ์จริงไหมครับ ต้องบอกว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับที่เราเลือกบ้านเนี่ยสิ่งที่ผมมักจะให้คำแนะนำกับเจ้าของบ้านก่อน คือเราอยากจะได้บ้านของเราเนี่ยรู้สึกแบบไหนก่อนนะฮะอย่าไปคิดก่อนนะครับว่าฉันชอบสีไหนสีไหนไอ้ฉันชอบส่วนหนึ่งนะฮะแต่คุณกำลังลืมไปหรือเปล่าครับว่าการที่คุณสร้างสภาพแวดล้อมสร้างบ้านของคุณเนี่ยเพื่อให้คุณเข้าไปอยู่แล้วมันส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกคุณ เพื่อส่งเสริมชีวิตคุณให้ดีขึ้น ดังนั้นเองถ้าเกิดคุณเลือกสีที่มันโอเคคุณชอบแหละแต่สีเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวทำให้คุณเนี่ย สร้างอารมณ์มูดความคิดสร้างสรรค์นะฮะสร้างจินตนาการได้ มันก็อาจจะทำให้ มันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเลือกสีที่รู้สึกว่าอันนี้แหละมันเป็นสีที่มันสร้างความรู้สึกในการพักผ่อน อันนี้สีที่สร้างความรู้สึกในการ fresh ในการกระตุ้นในการทำงาน อันนี้คือสีแห่งความโรแมนติก เห็นไหมฮะมันมีสีที่ส่งอารมณ์เยอะแยะมากมาย ดังนั้นเองก่อนที่จะเลือกสีนะครับนะลองดูแต่ละสีว่ามันให้ความรู้สึกอะไรอย่างไร แล้วคุณค่อยตัดสินใจนะครับ